สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับผู้ประกันตนประกันสังคมม33 ค่ะ ลูกจ้างที่จ่ายเงินสมทบประกันสังคมอย่างน้อย 6 เดือน มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 50% ของค่าจ้าง ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะโดยสำนักงานประกันสังคมนะคะ กระทรวงแรงงานได้เผยแพร่สิทธิประโยชน์ประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตรา 33 ลูกจ้างในระบบประกันสังคม เพื่อให้ลูกจ้างได้ตรวจสอบสิทธิประโยชน์สังคมรับเงินเยียวยากรณีว่างงาน โดยมีรายละเอียดดังนี้ ลูกจ้างที่มีสิทธิ์ได้รับการเยียวยากรณีว่างงาน ต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะคะ และต้องจ่ายเงินสมทบประกันสังคมมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนการว่างงานกรณีว่างงานเพราะถูกเลิกจ้าง รับเงินเยียวยา 70% ของค่าจ้างค่ะ สูงสุด 10,500 บาท ครั้งละไม่เกิน 200 วันต่อปีปฏิทิน กรณีว่างงานเพราะลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง จะได้รับเงินเยียวยา 45% นะคะ ของค่าจ้างสูงสุด 6,750 บาท ครั้งละไม่เกิน 90 วันต่อปีปฏิทินซึ่งขั้นตอนการรับสิทธิ์นะคะ จะต้องให้นายจ้างยื่นขอรับสิทธิประโยชน์ และรับรองกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยให้ผู้ประกันตนค่ะ โดยลงทะเบียนผ่านทางระบบ e-service และส่งแบบคำขอรับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน และสำเนาสมุดบัญชีธนาคารของผู้ประกันตน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันสังคม 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะท้ายนี้ยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านรักษาสุขภาพ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือให้บ่อยๆ ห่างไกลจากโควิดนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ